สวัสดีครับพี่น้อง เฮาเบิ่งผู้สาวเพิ่นเฮ็ดหยัง ผู้สาวเฮ็ดหยัง
ดังไฟ
ดังไฟเฮ็ดหยัง
ดังไฟกินหมูกระทะ
โอ้ เพิ่นสิกินหมูกระทะเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังดังไฟ เอาอยู่นี่ก็มีไฟล่ะ คือบ่เป่าโลด
มันบ่ลุก
บ่ลุก อ๋อ บ่ติด บ่ติด เฮ็ดแบบนั้น อันนั้นมาวี่โลด อ่ะ ผู้นั้นชื่อหยัง
ชนะ
น้องนาเนาะ
จ้า
น้องนาสิกินหมูกระทะติ คืออ้วนแล้ว
อ้วนแล้วก็กินอีกนะ
ลดหุ่นแนวหยัง
บ่มีการลดหุ่น
อ่ะ ผู้นี้กินได้หลายเด้อเด้อ อันนี้น้องสาวพี่น้อง สาว สาวไสก็
สาวสา
สาวทางใด สาวทางใด
แขวงบริคำไซ
แขวงบริคำไซเนาะพี่น้อง
อันนี้เวียงทอง นี่แขวงบริคำไซ
เอ้า อยู่คนละบ้านจ้ะ
บ่ อยู่
บ้านเดียวกันนะคะละ
บ้านเดียวกัน
แขวงกับเมืองมันต่างกันดิซะ
อ่ะ แขวงนี่
แขวงบริคำไซแล้วกับเมือง
เมืองนี่ถ้าเป็นอยู่ไทยเขาเอิ้นหยัง อยู่ไทยเขาเอิ้นตำบลบ่ อำเภอ
อำเภอ
เออ เป็นอำเภอ อำเภอถือว่าใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องผู้สาวดังไฟ ผู้สาวอันใส่หยังก็พลาสติก ถุงพลาสติก
แม่น ขนาดดังไฟยังบ่ลุก ผู้บ่าวเอ้ย มาดังซอยเด้
สาวๆโสดบ่เนี่ย
โสดแล้วเนาะ
เอา มีผู้บ่าวมาจีบได้บ่เนี่ย
ได้ มาเลย
เออ โสดได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อ ติดต่อมาหาผู้ใดก็ได้
ติดต่อสองคนก็ได้
น้องนาก็ว่ามีท่านมีบ่ มีหรือบ่ทันมี
โสดเด้อ โสดเบิด
เออ โสด น้องนาก็โสดเด้อพี่น้อง
โสดทั้งเสีย
เอาผู้บ่าวติดต่อมาได้เด้อ
โสดทั้งสด
พิกัดก็อยู่อำเภออากาศอำนวยนะพี่น้องเนาะ นี่ของคนจะกิน อันนี้ก็ อันนี้เพิ่นนั่นผักหยังนะ
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำเนาะ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
นี่ค่ะ ไฟแช็ก
กะหล่ำปีนี่เป็น อันนี้หยังก็เส้นเนาะพี่น้องเนาะ
เส้นกับอันผักบุ้ง
บุ้ง ผักบุ้ง
บุ้งไม่ใช่ผัก
อันนั้นก็น้ำจิ้มเพิ่น รอบดึก ตอนนี้จักโมงแล้ว
เที่ยงคืน
เอาผู้สาวมาโซ่ตัวด้วย ผู้สาวทางไหนนะ เดี๋ยวเห็นตะขา
มาสิ มาสิ
มานี่ มานี่แล้ว แล้ว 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 แล้ว
มาพี่
โอ้โห มันทนด้วย
เพิ่นดังไฟพี่น้อง เพราะว่ามัน เพิ่นนั่น เฒ่าแก่เพิ่นกินก่อนแล้ว วันนี้ลูกน้องเพิ่นไปกินนำก้นวันนี้
หมูกระทะก็คือชิ้นดานั่นเอง
เอารายงานตัวเลยล่ะ รายงานตัวละ ผู้สาวทางใด ผู้สาวบริคำไซวะ น้องหลาชื่อหยัง
แพรวค่ะ
เดี๋ยวๆ ให้มีผู้เอาสนใจเด้อ เร็วๆ ชื่อหยัง ซื้อหยัง
โอเค
ไปแล้ว
บ่
โสดบ่เนี่ย
บ่ได้โสด
บ่ได้โสด มีผู้บ่าวแล้ววะ บ่โสดเนาะพี่น้อง เพิ่นมีผู้บ่าวแล้ว
บ่ได้โสดแต่จับกระเป๋า
เจ้า
บ่โสดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่โสดแล้ว มีเจ้าของแล้ว มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินต่อพี่น้องนะ เอา ยามใดสิได้กิน
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้า กินมันๆ นี่อ้วนไวเด้อ มันๆ
มื้ออื่นเช้าจะได้กิน
เนาะพี่น้อง เวลากินเพิ่นจะเอามันใส่ก่อน เพราะว่าบ่ให้มันติดหม้อนะครับ อันนี้ก็ติดอยู่เด้ล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเวลาล้าง ล้างยากๆ เด้ ต้องไปแช่แล้วก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ เตาก็เป็นตาฮักแท้ น้อยต่ออยู่
แล้วก็ยังหัว
เอาบ๊ายบายไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนา สวัสดีครับ หันหน้าพี่
สวัสดีครับ
ผู้สาวอายนะพี่น้องนะ ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มาพามาเบิ่งผู้สาวเพิ่นนึ่งข้าว อ้าว คือนึ่งหน่อยแท้ ที่มันอยู่ว่าหลายคนเพิ่น
พออยู่จ้า ยังมีข้าวเย็นอยู่
อ๋อ มีข้าวเย็นอยู่ อุ่นข้าวเย็นนำบ่
จ้า
อ้าว ผู้สาวเฮ็ดหยังกิน
ซอยจุว่าซั่น
ซอยจุ
เพิ่นซอยจุให้พ่อเด่นเนาะพี่น้อง
ซอยจุให้อาย
โอ้ย อันนี้ว่าอ้ายลืมเพิ่นเอาบีให้บ่ บ่มีอยู่ บีมีอยู่ ให้หน่อยนะวะ ผู้สาวอายเด้อพี่น้อง ผู้สาวเพิ่นอาย
ผู้สาวอยากเบิ่งกล้อง
บ่อยากเบิ่งกล้อง โอ้ย เพิ่นให้สองถุงอยู่ อันพี่น้อง ของดีเด้ ผู้ใดมักว่า แต่ว่าผู้ใดบ่มักว่ากินข้าวบ่แซ่บ ยำแล้ว ปาก
ยำเด้ ต้มกินได้ทอม
ว่าเพิ่นต้มกินเทื่อนึง ทั้งวินทั้งฮาก เข็ดเลย
แต่ข้อยละมักแล้ว
ว่าผู้สาวตากเสื้อผ้า เอ้า มื้อนี้บ่แดดนะ สิแดดอยู่แล้ววะ โอ้เพิ่นซอยบางๆพี่น้องเพิ่นซอยตอนบางๆให้มันยำง่ายวะ ซอยบางๆสำหรับผู้เฒ่าสิยำได้
เธอตอน
แจ๋วเว้ย
ข้างคอ
ทางหลังนี่เป็นตาเฮ็ดออกเนาะเป็นตาเฮ็ดปวกออก บรรยากาศมาเบิ่งบรรยากาศหนึ่งเขาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
ปิ้งเลยได้
ฮะ
อันเนี้ยปิ้งเลยได้
ได้แล้วแต่น้อง แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดนะ ซอยจุบ่มีผู้กินแล้วก็ซอยหลายซอยน้อยๆ
แม่แต่น่าแล้วมี
เพราะว่าอ้ายก็กินบ่ได้หลายเพราะว่าบ่ค่อยกินดิบคือกันแต่ว่าให้คิดอยากซื่อ คิดอยากก็กิน โอ้ยอ้ายว่าสิซื้ออยู่มื้อนึงเนาะถาม ไอ้นั่นเราว่ามีอยู่เลยบ่ได้ซื้อ
นี่จ้ะ
โอ้แมงวัน หน้าบักม่วงทั้งหลายเด้อบักม่วงสุก พี่น้องมาเบิ่งผู้สาวเพิ่นจกข้าวเหนียว เพิ่นสิอุ่นข้าว เวลาอุ่นข้าวเพิ่นสิย่องให้มันมุ่นก่อนเด้พี่น้อง ถ้าบ่ย่องให้มันมุ่นนี่มันสุกยากกันเนาะ มันสุกยากเราต้องเฮ็ดให้มัน เป็นชิ้นน้อยๆนะพี่น้อง
มันยังสุกไว
มันต้องสุกไว สาวหน้าเพิ่นซอยเฮ็ดหยังก่อนนะ น้องหน้า
เฮ็ดลาบ
อันนี้สิลาบเนาะ มันสิลาบแต่เบิ่งฝีมือผู้สาวเฮ็ดลาบพี่น้อง ผู้สาว ทางฝั่งโขงนะพี่น้อง มีแต่คนขาวๆ เบิ่งน้ำเวียนแห่งขาวเนาะ
ยังไม่ได้ขาวสาว
ขาวธรรมชาตินะคะ
ขาวธรรมชาติ ยำเป็นอยู่บ่ มีคนยำอยู่บ่
น่าจะอยากนอน
อันนี้คือเพิ่นต้มน้ำเพียตามต้มเพียให้หยัง
ซอยจุ
โอ้เพิ่นสิใส่แก้วนะครับ
เอาซอยนี่ให้กัน
ถ้าเฮาบ่ต้มมันสิออกกลิ่นนะพี่น้อง
มันมุนวะ
คล้ายๆอันเพียนี่
ใส่บ่อันนี้
แล้วแต่น้องสูตรเอาสูตรน้องเลย เอาสูตรเจ้าเลยเพราะว่าถ้าเฮาบ่ต้มมันสิออกกลิ่นคล้ายๆว่าง่ายๆคือว่ามันเป็นอัน
มันขาว
มันสิออกมันเหม็นนะแต่ว่าอันนี้มันบอกง่ายๆคือว่าเป็นขี้ควายแหละพี่น้องมันทันได้แก่มันเป็นขี้อ่อนเฮาเลยเอิ้นเพียเห็นบ่ ที่ว่า คน
บ่มีอันตอง
นิยมกิน
แซ่บเด้อนี่
พี่น้อง
โอ้ย
มาซีมนำกันได้เด้อเพิ่นสิซีมคำใหญ่ๆ
กินนะกินเลย
เอาไว้รสมันจะลืม เนาะ อันนี้แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง ลางคนเพิ่นว่าจะกินดิบพยาธิมันหลายเนาะ แต่ว่าคนอิสานบ้านเฮากินดิบมาคือว่าพ่อแม่พากินมาแต่น้อยนะพี่น้อง ก็เลยกินเป็นเนาะ แต่ว่าอยู่นี่คนก็บ่ค่อยกินดิบ ก็ส่วนน้อยเนาะกินดิบเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ขมอำๆเลย ป๊าด ภาษาเลยแซ่บอะ เพื่อใส่ผักกับก่อนเนาะ อันนี้ผักหยังกะ ผักซี่
ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อม ก็คือ
เขาจะรู้ว่าบ้านนอก
บ่ เพิ่นเอิ้น เพิ่นชื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นผักชีลาว
เอาอันนี้หอมบัว
นะครับ
บ่ได้แม่นหอมแก้มผู้สาวเลย บ่ให้หอมบัว
อันนี้หอมบัว
บ่ได้แม่นหอมสะระแหน่
ทั้งลาวเพิ่นก็เอิ้นหอมบัวกันบ่
บ่มีหอมสะระแหน่
จังได๋บ่หอม
เพิ่นกินเข้าไปมันคล้ายๆว่ามันดับคาวนะพี่น้อง
กับข้าว ไปต่อคลิปได้ เดี๋ยวลง YouTube ให้ดูว่า
พี่น้องกำลัง เขากำลังสิสุกบ่ เอาใส่เลย ใส่เลย
อุ้ย โอ้ เกี่ยวหยังกับไอ้พี่เนาะ เกี่ยวหยังกับไอ้พี่อย่างนี้
บอกว่ากันย่านบ่พอกินกันที่ว่ามึงไว้
มักแบบว่าจังซี่นะพี่น้อง มันเป็นธรรมชาติดีเนาะ เพิ่นดังไฟเอา บ่ได้ใช้เตาแก๊สนะครับ ถ้าเฮานึ่งเตาแก๊สนี่มันบ่ค่อยแซ่บ
ต้องอย่างนี้
มันบ่ค่อยแซ่บเท่าเฮาดังไฟได้เด้ คันเฮาดังได้นี่มันสิแซ่บของเขา มันสิค่อยสุกไปเนาะ บ่คือแก๊ส แก๊สมันสิคราวเดียวเนาะ คือปิ้งถ่าน
ปิ้งถ่าน
ผู้ใดสิกิน ฮะ เจ้ากินเตี้ย
สาวลาวกิน
สาวลาวปิ้งถ่านพี่น้องเอ้ย มันกินได้อยู่ว่าซั่นเนาะ แปลกๆนะพี่น้อง ผู้ใดในไทยเบิ่ง เอาเฮ็ดเพียหยังก่อนเนี่ย
อันนั้นให้มัน
ฮะ
ให้มันแดงซื่อๆ แล้วจังมันจังเร็วนะ ให้มันติด ให้มัน
บอกง่ายๆคือว่าเผาให้มันแดงแล้วเอาไปเสียบไว้ใส่เตา
มันจึงเร็ว
เออ
รวดเร็วทันใจ
เออ หัวดีได้ปะ หัวดี
มากเลย
หัวดี หัวดี
เห็นไหมเขา เห็นไหมเขาตีข่อยได้ ผิดกฎหมายในประเทศไทย ไม่ได้
ผู้สาว ผู้สาวอยู่บ้านใด ผู้สาวสิไลเนี่ย พี่น้องมันแดงแล้วเพิ่นก็สิไปใส่รวมกันซั่นล่ะ เพิ่นสิย่างเนื้อเนาะ ใส่เนื้อที่ว่า
ถ่าน
ฮะ
ย่างถ่าน
ย่างถ่าน ใส่เนื้อที่ว่าหมักไว้นะ
เดี๋ยวอยู่หั่น
ใส่
เรียกเลยพ่อ
พี่น้องเพิ่นหมักเนื้อ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เพิ่นใส่อันนั้นพร้อมเด้ ใส่บักพริกไหม เพิ่นใส่บักพริก คือบ่ใส่ข้าวคั่วนำ
แม่เอ่ย บางคนนั่นไม่ใส่
อ๋อ ใส่บักพริกแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว
ย่านมันไหม้มันนั่น
แต่ เพิ่นใส่บักพริกเนาะพี่น้องเนาะ
มันไหม้
มันเวลาปิ้งสุกแล้วมันสิออกรสเผ็ดๆจักหน่อยว่ะ
แม่นจ้ะ
เออ
เดี๋ยวถ้าซิมเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นยังไง เค็มหรือว่าจาง
แต่ว่าคนไทยเฮาเปรียบบ่ค่อยนิยมใส่บักพริกเนาะ
เอือบซุ่มมันนั่นเนาะ
เพิ่นสิใส่รสดีอิหยังประมาณ
เอือบ รสดีใส่ซอสใส่
แม่น มันสิออกหวานๆนะเฮ็ด
มักหวานเนาะ บ่ได้
แบบว่าบ่แม่นอาหารลาวแท้นะ ปนไทยปนลาวอะนะ อันนี้เฮ็ดหยังก่อนนี่ ผู้สาวเฮ็ดหยัง
หน้าแม่มันเคยลาบเนาะ
เฮ็ดหยังก็กินก่อนนะ
ข่อยเฮ็ดหมูสวรรค์ให้เจ้ากิน
นี่แม่ครัวอยู่นี่แม่
อันครัวอันนี้คือซีนขัวน้ำ
บัดนี้เพิ่น
ใส่กระทะแล้วก็
อันนี้เว้าคือว่าเฮาลวนแล้ว เฮาลวนแม่นบ่ เฮาลวนแล้วเฮาจั่งไปปรุงว่ะ
แม่น เฮาคั่วคั่วแล้วจั่งมาปรุง ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
เออ ลวนมันสุก
แล้วก็ใส่หอม แล้วก็ใส่
ผู้สาวขี้เล่นเนาะ
เทื่อหน้า
มักเล่นบ่ผู้สาวนะ
เทื่อหน้าตักซีนออกมาแล้วคั่วแต่หม้อ เจ้าทำเบิ่งได้เลยเด้อ
มายากล
เขาด่ากันแล้ว
ผู้ใดสนใจทักมาเด้อพี่น้อง ว่างว่างว่างเสียง ผู้สาวชื่อหยังก่อนนะ
ชื่อเจย
ชื่อเจย
ไอ้เยี่ยมหาย
สาวเจยเด้อพี่น้อง ว่าง
เยี่ยมยังไปหาดอกบัว
ไอ้เหี้ยไปไหนจังหน่อยมันดูดลงกันเลยก็